เอ็ดดี เฮิร์น คอนเฟิร์ม รับหน้าโปรโมทศึก ทีโอฟิโม่ โลเปซ ปะทะชาเคอร์ สตีเวนสัน คาดประกาศวันชกเร็วๆนี้ โดยล่าสุดนั้น เอ็ดดี เฮิร์น โปรโมเตอร์ชื่อดัง ออกมายืนยันชัดเจนว่า เขาจะรับหน้าที่เป็นหัวเรือใหญ่ ในการโปรโมทไฟต์ใหญ่ที่แฟนมวยรอคอย ระหว่างทีโอฟิโม่ โลเปซ จูเนียร์แชมป์โลก WBO ในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทและทางชาเคอร์ สตีเวนสัน อดีตแชมป์โลก 3 พิกัดรุ่น แม้ทั้งสองฝ่ายจะปล่อยสัญญาณท้าชกผ่านโซเชียลมีเดียกันมานาน จนแฟนมวยลุ้นกันเหนื่อย แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการประกาศวันและสถานที่อย่างเป็นทางการ ขณะที่ทั้งคู่เริ่มซ้อมเตรียมตัวกันแล้ว เอ็ดดี เฮิร์นเผยสั้นๆ แต่ชัดเจนว่า จะมีข่าวดีเร็วมากๆ พร้อมย้ำว่าเขาจะโปรโมทไฟต์นี้ในนาม Riyadh Season ซึ่งยังเพิ่มน้ำหนักว่าไฟต์ดังกล่าวน่าจะเป็นงานใหญ่ ระดับซูเปอร์ไฟต์อีกหนึ่งคู่ของทางซาอุดิอาระเบีย หากศึกนี้เกิดขึ้นจริงจะเป็นการดวลกันของนักชกเทคนิคจัดจ้านทั้งคู่ โลเปสที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและพลังหมัด เขาจะปะทะกับทางสตีเวนสันที่โดดเด่นด้วยเชิงมวยและเกมรับแน่นหนาทำให้ไฟต์นี้ถูกจับตามองว่า จะเป็นหนึ่งในคู่มวยที่คุณภาพสูงที่สุดของรุ่นน้ำหนักนี้ เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่ และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ